อ่ะ ไป
อ้าวเจ้าของอยู่
เอาร้องเลยเดี๋ยวเขา
ไปเลยไปเลย
มาตรงโต๊ะไปทางนู้น
เดินไป
Happy birthday
เอาเพลงมาแล้ว
to you Happy birthday to you รับเค้กเขาเลย Day to you
แม่ไปช่วย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาอธิษฐานอธิษฐาน
อ้าว อธิษฐานในใจ
ถูกหวยถูกหวย
แล้วก็ใช้มือปัดนะคะ อย่าพ่นเข้าไปนะ
ดูพี่ตาดู
เอ่อใช้มือปัดเทียน
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้สุขภาพนะคะ
ตกลงใช้กับสุขภาพใครวะ
เดี๋ยวช่วยป้าเกดเป่าหน่อย
ไปกันใหญ่
เป่าให้ตัวเอง
อ่ะอ่ะอ่ะเร็วเร็ว
อ่ะอ่ะอ่ะเป่ายังไงล่ะคะ ไม่ต้องเป่านะเออ
จานไหมจานมาได้แล้วเอาลูกโป่งมาให้ป้าเกดด้วย
Happy birthday to you
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
อ่าขนม
ขอบคุณ
โอเคเสร็จ
เค้กใครซื้อ
Happy birthday Happy birthday
ขอ ให้เจ้าภาพจงเจริญนะ
อ้าวเริ่ม ป้าเกดยังไม่ได้นั่นเลยหยิบแล้ว
อันนี้นั่ง
ป้าเกด
เฮ้ย
ขนม
จัดการจัดการเลยนี่
ขนมเค้กพี่แอมซื้อลูกโป่งใครทำ
ให้ให้ให้ลิต้าถ่ายรูปคู่กับลูกโป่งลูกโป่งใครทำ
อ่าลูกโป่งลูกโป่ง
ลูกโป่งใครท
อ่าพี่เกด
มาเร็ว
ำ
มองหน่อย
โอ
แล้วนี่ถ่ายรูปนี่นี่ถ่ายรูปกับหลานน่ะ
้ แล้วมามิวอ่ะมามิว
เอาได้แล้ว
ไม่ออกว่าเอาจิตออกว่า.
ยังไงอ่ะมามิว